ในโลกยุคดิจิทัล การสื่อสารไม่ใช่เพียงการส่งต่อข้อมูล แต่คือพลังในการสร้างความเข้าใจและความร่วมมือที่ยั่งยืน โดยตระหนักถึงพลังของการสื่อสาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต สอง จึงจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ Creative Connection Network พัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์สื่อสร้างสรรค์ยุคใหม่ ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมอดินันท์ปากบารา โครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาทักษะของครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้สามารถผลิตสื่อที่มีคุณภาพ ถ่ายทอดเรื่องราวของโรงเรียนและชุมชน ให้เข้าใจง่าย เข้าถึงใจ และเข้ากับยุคสมัย ผู้เข้าอบรมจำนวน แปดสิบสี่ คน ได้เรียนรู้กระบวนการเล่าเรื่องผ่านวิดีโอ หรือ Video Storytelling ตั้งแต่การคิดประเด็น สร้าง story ไปจนถึงการตัดต่อด้วยเทคโนโลยีที่ทุกคนเข้าถึงได้โดยได้รับเกียรติจากนายคทาวุฒิแช่ม ผู้สื่อข่าววิทยุโทรทัศน์จังหวัดยะลา ถ่ายทอดทั้งแนวคิดและเทคนิคแบบมืออาชีพ
สำหรับการอบรมนะคะตลอด สอง วันที่ผ่านมานะคะ เราได้รับความรู้ต่างๆ มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียน storyboard นะคะ การ เขียนสคริปต์นะคะ วี ที อาร์ ต่างๆ จะทำให้เรารู้ลำดับขั้นตอนของการสร้างวิดีโอชิ้นหนึ่งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้เรามีแบบแผนในการที่จะทำงานต่อไปมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างเช่น ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยเวลาจะทำวิดีโอสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเราก็มีการเขียน storyboard นะคะ แต่ storyboard ที่เราได้มาเนี่ยมันก็มาจากที่เราคิดเอง บางทีมันอาจจะมีข้อผิดพลาดนะคะ แต่การอบรมในครั้งนี้นะทำให้เราเนี่ยสามารถนำกลับไปใช้แล้วก็ปรับปรุงงานของเราที่มีอยู่ให้มันดียิ่งขึ้นได้ รู้ว่าอะไรเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็จะเอาอะไรที่มันพอจะดึงดูดความสนใจใน ห้า วินาทีแรกในการทำแล้วก็มีการปฏิบัติจริง ๆ คือมีการทำ วี ที อาร์ แล้วก็มีการสร้างคลิปวิดีโอขึ้นมาจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งสำคัญเลยค่ะ คือการเติมไฟนะคะให้กับคุณครูที่อยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าฝ่ายนี้เนี่ยทำงานอยู่ตลอดนะคะ ดังนั้นการเติมเชื้อไฟอยู่ตลอดเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้ครูเนี่ยรู้สึกอยากจะพัฒนาตัวเองค่ะ ดังนั้นกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่ตั้งแต่ปีที่แล้วที่เรารู้สึกประทับใจแล้วเราก็เฝ้ารอมาตลอดค่ะ จนถึงวันนี้เนี่ยก็รู้สึกไม่ผิดหวังเลยที่กิจกรรมนี้มีขึ้นมานะคะ แล้วก็รู้สึกดีมากที่มันมันเป็นกิจกรรมที่สองวัน แล้วเราก็ได้ทำกิจกรรมกับมันจริง ๆ แล้วก็ลงมือทำกับมันจริงๆ แล้วก็ได้ถามความรู้จากอาจารย์เพิ่มไปอีก ได้อุปกรณ์ต่างๆ มากมายที่สามารถนำกลับไปใช้กับที่โรงเรียนได้ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ
ในช่วงเวลาเพียงสองวัน ความรู้ใหม่ถูกถ่ายทอดอย่างเข้มข้น บรรยากาศเต็มไปด้วยพลัง ความสนุก และแรงบันดาลใจ ที่ช่วยให้ครูและบุคลากรค้นพบศักยภาพใหม่ในตนเอง แม้บางคนไม่เคยจับกล้อง แต่ทุกคนมีเรื่องเล่าที่น่าฟัง แต่ละกลุ่มได้ร่วมกันสร้างสรรค์สื่อที่ถ่ายทอดตัวตนของโรงเรียน สะท้อนคุณค่า ความผูกพัน และเสียงของชุมชน ผ่านสายตาและหัวใจของคนในพื้นที่นี่ไม่ใช่เพียงการอบรม แต่นี่คือการต่อยอดเครือข่ายของนักสื่อสารยุคใหม่ ที่พร้อมจะกลับไปสร้างการเปลี่ยนแปลงในโรงเรียนของตนเอง Creative Connection Network เชื่อมโยงเครือข่าย สร้างสรรค์สื่อ พัฒนาการศึกษาไทยอย่างยั่งยืน